สวัสดีครับผม วันนี้วิ่งไหม ไม่ได้มาทักทายนานมากเลยนะครับผม ก็ครั้งที่แล้วก็ไปวิ่งน่านฟัน Run มานะครับผมก็ไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเลยจับกล้องวิ่งอย่างเดียว ถือว่ากลับมาวิ่ง กลับมาวิ่งอีกครั้ง นานมากที่ไม่ได้มาวิ่ง แล้วก็นี่ก็อยู่กับน้อง ตอนนี้เรียกว่าโค้ชได้แล้วมั้ง วันนี้จะพาวิ่งลากยางนะครับผม ยาวสองกิโล ไม่พัก ไม่หยุด ก็นี่นะครับผมสองเส้น กับน้องเก่งครับผม <laughs> ลาถ้วยเป็นว่าเล่นครับช่วงนี้ <laughs> ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็วอร์มแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยว จะเริ่มออก ไปวิ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมีงานวันที่ สิบเจ็ดสิบแปด กันยายนนี้นะครับผมวิ่งข้ามโขงที่เชียงรายเชียงของนะครับผม ก็ไว้เจอกัน ถ้าใครไปก็เจอกันได้ ก็โอเค เดี๋ยวออกตัวกัน โอเคครับผม โอเคครับผม ตอนนี้วิ่งลากยางครบแล้วนะครับ สองกิโล โอ้ โค้ชพาโหดมาก วิ่งเพจสี่นะครับผมลากมา สองกิโล ใช้เวลาอยู่ประมาณ เก้านาที สามสิบเจ็ด วิ เพจเฉลี่ยที่ สี่จุดสี่แปด นะครับผม กิโลแรกวิ่งที่เพจสี่ สี่สิบห้า แล้วก็กิโลที่สองเพจสี่ สี่สิบเก้า นะครับ โอ้โห เหนื่อยมาก อากาศร้อนด้วย สุดยอด ก็เดี๋ยวจะทิ้งยางไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะวิ่งเก็บระยะต่อ จ็อกเล่นเบาๆนะครับผม ก็โอเคครับผม เดี๋ยวไปต่อกัน โอเคครับผม ตอนนี้ก็ <laughs> กำลังเดินกลับบ้านนะครับผม ก็วันนี้ได้ สามแบบ วิ่งลากยาง สองกิโล แล้วก็วิ่งเก็บระยะ ห้ากิโล แล้วก็ วิ่ง สองร้อยเมตรอีก สี่รอบนะครับผม แล้วตอนนี้ก็กำลังเดินกลับบ้าน <laughs> หลานพาโหดครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้า อาจจะเป็นคลิปข้ามโขงเลยก็ได้ ก็เดี๋ยว ใครไปก็ไปเจอกันที่งาน ใครไม่ได้ไปก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาฝากนะครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม